สวัสดีค่ะนะคะเนาะ
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรับผิดชอบ
สวัสดีทุกๆท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้ก็นะคะมาอยู่วัดป่าเจียงนะคะพาน้องมาใส่บาตรนะคะ
นะครับอยู่ที่หน้าศาลาหอฉัน แต่อย่าลืม
อยู่วัดป่าเจียงนะคะควานก็ได้ฝึกหลายวันแล้วนะคะ
นะครับ สถานที่
<laughs> นี่นะคะ
โรงทานกาแฟสดล่มธรรมเป็นสุข
เตรียมความพร้อมนะคะตอนนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ จะมาใส่บาตรแล้วนะคะ
พระเดชพระคุณท่านพระพรหมเวที
นี่นะ
วัดพระประถมเจดีย์
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
พระครูวิกรม
นี่นะคะ
เจติยา
ดูเสาห้านะคะ
ภรณ์
เป็นยังไงนะคะ
นะครับสำนักวิปัสสนากรรมฐาน
เสาห้าแบบ
พื้น
เดินไปใกล้ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> นี่นะคะเสาห้าแบบโอ้ยืนรอนะคะ
ผมสถาพร
ความหล่อหล่อไหมเนี่ย
นะครับคณะ 17
หล่อนะคะ ได้ชุดที่แม่ๆนะคะช่วยตัดให้น้องนะคะ
นะครับตำบลบ้านสิงห์
น้องก็เลยหล่อนะคะเนาะ
อำเภอโพธาราม
แต่งชุดแต่งชุดแต่งนะคะใส่ชุดใส่เสื้อไปนะคะ
จังหวัดราชบุรี วันนี้เดิมพันนะครับ
หล่อหมดเลยนะคะหล่อจริง
ให้
ๆนะคะ
เอาท้องนะครับมายกที่นี่เจ้าหน้าที่ทุกจุด
เนี่ยนะคะระยะ 500 เมตรนะคะ เนี่ยนะคะ
ให้ไป
จริงๆนะคะรอยระยะ500เมตร
รับ นะครับ
มองไกลๆไม่ได้ <laughs> มองไกลๆเหมือนหูกระโดนนะ <laughs> นี่นะคะ
น้ำชากาแฟนะครับเต็มที่ นะครับเต็มที่ที่หน้าโรงทานนะโยมนะหน้าโรงทาน
นะคะเนาะ ดูนะคะดูเสาห้าทำนะคะ
ไปที่หน้าโรงทาน นะครับเต็มที่เจ้าหน้าที่ขอเจริญพรไปจุดนั้นก่อน
ใส่แมส
รับแล้วก็ค่อยเคลียร์พื้นที่จุดนี้นะครับ
ใส่
บางที บริวารลูกหลานดูแลไม่ทั่วถึงขอให้เจ้าหน้าที่
ใส่แมสก่อน
ไปถ่ายรูปกับย่าปะ
นะครับ อำนวยความสะดวกด้วยตัว
ใส่ใส่
ถ่ายรูปให้แม่ให้เอาน่ะดงวาว
เอง นะครับถือว่าเป็นขุมกำลังยิ่งใหญ่สำคัญ
ใส่แล้วนะ เนี่ยนะคะ
นะครับเพราะนั้นไม่ต้องรอใคร
อือหือ เอาหอมใส่แมส
ครับอัตหีอัตโนนาโถ นะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับไป เห็นไหมเมื่อกี้พระ
นี่นะคะ
นะครับ
อ้าวนะคะ
ได้รับอาหารจาก
ใส่ดิ
พ่อเมืองแม่เมืองนะครับเขาก็ขอบคุณเขาก็ดีใจ
ดูนะคะ นี่นะคะเป็ นแบบ
นะครับโอ้นี่แหละบารมี
ประมาณว่านะคะ เอามาอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะนี่นะคะก็นะคะ
นะครับ เอา ก็ทางด้านนี้ก็คงจะเบาลงที่ใส่บาตรช้างเนาะ
ดู ทำ ตกอกตกใจอะไรหรือเปล่า <laughs> เออ อ้าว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  โอ้โห action ด้วยนะคะ ตอนนี้ action ทักทายแล้วนะคะท่านใดที่มาเห็นคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกท่านด้วยเลยนะคะ ฝากเข้ามากดแชร์กดไลค์ด้วยเลยนะคะกดติดตามด้วยเลยนะคะ
เอาใหญ่
นะคะ
อ้าวเจริญที่วันช้างนะโยมนะ
นะคะ อ้าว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 
ขอโมทนาผู้ไหนที่
ยังงงๆนะคะ วันนี้ภารกิจก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นะคะก็จะขอนะคะเนาะ เนี่ยนะคะ จบไปกับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้ไม่ดีประการใดนะคะ ก็ต้อง ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ตรง